มันยึดฝา นี่มันอยู่รอบๆข้าง
อันนี้คือ
อันนั้นเราเสียบในแล้วนะ
สองจุด ตำแหน่งลูกตุ้ม
อันนี้ในนี้ไม่มี
อ๋อไอตามดอยู่ข้างล่างแล้วนะ
อืม
สองจุดอยู่ข้างล่าง
อืม
โซ่สีเหลืองๆอยู่ตรงนี้
อืม
นี่สีเหลืองอยู่ตำแหน่งนี้
อืมอันนี้หยุดแค่นั้นก่อนเพราะว่าเราจะต้องหมุนอีก
เนี่ยสองจุดตรงนี้นะอยู่ล่างนะ
อันนี้หนึ่งบน
ตัวหนึ่งอยู่บนเนี่ยหนึ่งอยู่บนนี่นะ
อันนี้ช็อตแรก
ช็อตแรก
เดี๋ยวเรายังไม่เปลี่ยนเป็นช็อต เดี๋ยว
เดี๋ยวต้องหมุนอีกรอบหนึ่ง
ถ้าหมุนแล้วเราดูอีกช็อต
นี่หมุนขึ้นมาอีกสองจุดอยู่บน คู่อยู่ทางซ้ายฮะ
อืม
ด้านคู่อยู่ซ้ายฮะ จุดมีหนึ่ง สองสาม
ไอ้นี่บัง
อันนี้ตามดอยู่ข้างล่าง เลขหก นี่ ไอตัวสองจุดนี้นะ
อืม
อยู่ข้างบน กึ่งกลางบน
เก็บข้อมูลไว้ก่อน เดี๋ยวเก็บข้อมูลแบบ mark
เก็บข้อมูลไว้ก่อนมาก่อนแล้วประกอบจะได้จำได้ก็ถ้าเราจำไม่ได้เราก็ถ่ายจำ
mark เอาไม่ได้โอ๊ตตายเลยถ้า mark ไม่ได้อะ
mark เก็บข้อมูลถ่ายไว้อะไรเงี้ย
เฟือง1 2 45 องศาเนี่ย แล้วก็ด้านขวา ตรงนี้ ไปซ้ายขวา นี่ตำแหน่งลูกเบลด้านหน้าคู่หน้าเนี่ยจะมา
อืม
หันหน้ามาเจอกันเนี่ย
อืม
นี่ก็หากัน ขนานกันทั้งหมด4ตัวนี้ซ้ายขวา ตำแหน่ง ตามดอยู่ข้างล่างคู่ล่าง ตำแหน่งโซ่สีเหลือง อยู่ตรงนี้พอดีประมาณตรงนี้
อยู่ก็ไง ต้องมาเนี่ยแต่ไม่ได้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลย
ต้องให้เป๊ะ
เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวเอาอะไรปะ เช็ดออกมีจีแต้มไว้เลย
อยู่ตรงกันน็อตเนี่ยว่า อยู่ตรงกันน็อตตัวผู้ด้านในนะ
เอาไว้ดูนะ